กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการค่ะดิฉันได้สงวนความเห็นตัดลดงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นจำนวนไม่มากนะคะตัดลดจากวาระที่หนึ่งประมาณสามร้อยล้านบาทนะคะที่จำเป็นที่จะต้องตัดเพิ่มอีกทั้งๆที่มีการตัดลดมาแล้วจากปีหกสี่มาปีหกห้านะคะก็ด้วยความ ด้วยปัญหาของเรื่องของเงินนอกงบประมาณที่ไม่ได้มีการนำมาสมทบอย่างเพียงพอนะคะหลายๆท่านอาจจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับรายได้ค่าธรรมเนียมอุทยานแห่งชาติกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามีรายได้ปีหนึ่งหลายพันล้านนะคะ ดิฉันได้พยายามค้นสืบค้นข้อมูลนะคะจากเอกสารชี้แจงต่างๆที่กรมอุทยานได้ ให้มากับกรรมาธิการก็พบว่ามีปัญหาเรื่องของความไม่ตรงกันของข้อมูลสองชุดชุดแรกเป็นรายได้ที่ปรากฏในงบการเงินนะคะตัวรายได้ที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของอุทยานแห่งชาตินี้นะคะ จะเป็นตัวรายได้ที่เป็นค่าบริการบุคคลภายนอกนะคะในแต่ละปีจะได้ ปีละประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีรายได้ค่าบริการบุคคลภายนอกสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะคะแต่ว่าในปีปกติค่ะที่มีการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติตามปกติจะสูงถึง สองพันสามร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่เป็นรายงานน่าจะเป็นรายงานต่อกรมบัญชีกลางนะคะเรียกว่าค่าเป็นรายได้แผ่นดินนะคะในหัวข้อค่าธรรมเนียมบุคลาค่าธรรมเนียมอุทยานแห่งชาติแต่จากข้อมูลตรงนั้นเนี่ยแต่ละปีเนี่ยสูงถึง สามพัน กว่าล้านบาทนะคะ ปีที่สูงสุดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยสูงถึง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะคะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็ลดลงมาหน่อยเนื่องจากว่ามีปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะเหลืออยู่เพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท แต่ว่าถึงแม้ในปีที่ การท่องเที่ยวจะไม่เป็นปกติอย่างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม กรมอุทยานก็ยังมีค่าธรรมเนียมอุทยานสูงถึงเกือบ สามพัน ล้านบาท โดยที่กรมอุทยานเองเนี่ยมี ระเบียบที่จะใช้เงินส่วนนี้ดังนี้นะคะก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะนำไป ใช้ในการพัฒนาอุทยาน อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะนำไปใช้สำหรับ ในหน่วยงานต่างๆของกรมเอง ถ้าเราคิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน เนี่ยก็จะเป็นเงินประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทนะคะซึ่งเป็นเงินจำนวนมากถ้ากรมอุทยานสามารถนำเงินส่วนนี้มาสมทบกับงบประมาณแผ่นดินเราก็จะสามารถประหยัดงบประมาณไปได้อีกนะคะโดยในแต่ละปีเนี่ยกรมอุทยานได้ของงบประมาณจาก จากจากสภาแห่งนี้ปีละ หนึ่งหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะคะก็จะขอความร่วมมือกับกรมอุทยานค่ะว่าค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ดิฉันเข้าใจดีว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ในการพัฒนาอุทยานแห่งชาติและท่านก็ได้เจียดเงินส่วนหนึ่งในการพัฒนาอุทยานแห่งชาติแล้ว อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะนำไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาตินั้นๆในส่วนที่ใช้กับหน่วยงานของกรมนะคะไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดว่าเอาไปใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยจะทางที่ดีก็ควรที่จะมานำมาสมทบกับงบประมาณค่ะ ท่านประธานคะไม่ใช่แค่กรมอุทยานแห่งชาติที่เดียวนะคะที่มีเงินนอกงบประมาณเป็นของตัวเอง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็มีกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ที่มีกฎหมายรองรับค่ะเป็นพรบน้ำบาดาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ในแต่ละปีค่ะกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลมีรายได้ปีละ หนึ่งพัน ล้านบาท โดยรายได้ที่ได้มาเนี่ยมาจากการที่เรียกเก็บเงินค่าใช้น้ำบาดาลเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ในแต่ละปีก็ใช้เงินไม่ค่อยหมดนะคะแล้วก็มีเงินสะสมอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะมีเงินเหลือถึง สี่ร้อย ล้านบาทและก็เก็บสะสมเป็นเงินสดของกองทุนสูงถึง สามพัน ล้านบาทด้วยกัน ถ้าเราสามารถนำเงินส่วนนี้มาสมทบกับงบประมาณแผ่นดินนะคะเราก็จะสามารถทำให้ ลดภาระของงบประมาณไปได้นะคะแต่ว่าสำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่ได้ใช้เงินส่วนนี้มาสมทบค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลใช้เงินจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลไปใช้กับโครงการอะไรบ้างขอสไลด์ถัดไปค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมแรกขออภัยมากที่ตัวเล็กมากนะคะที่ฉันอ่านให้ฟังสำหรับ รายการแรกอันนี้คือโครงการสำหรับปี หกสาม อย่างเดียวชื่อโครงการศึกษาสำรวจและประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ของการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพื้นที่ อี อี ซี เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทโครงการศึกษาความเหมาะสมของรูปแบบส่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก สี่สิบสาม ล้านบาท คือถ้าเราคิดในใจนะคะว่าถ้าเราเขาใช้เขาเก็บเงินค่าน้ำจากประชาชนไปใช้ก็อาจจะนำเงินจากกองทุนไปใช้ในการก่อสร้างหรือว่าขุดบ่อน้ำบาดาลให้กับประชาชนในอีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นได้ที่งบประมาณไม่เพียงพอในแต่ละปีแต่ในความเป็นจริงนะคะกลับนำไปใช้กับโครงการพวกนี้อะค่ะเช่นมีอีกนะคะมีโครงการศึกษาการสร้างศูนย์เรียนรู้ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลสามล้านนะคะโครงการเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล สี่สิบสี่ ล้าน และก็เป็นโครงการพวกนี้แหละค่ะที่สภาเองไม่มีสิทธิ์ในการตรวจสอบเนื่องจากว่าเป็นเงินนอกงบประมาณนะคะแล้วก็เงินที่เหลือก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งคืนคลังด้วยซ้ำไปนะคะก็เป็นโอกาสที่ถ้าจะมีการแก้ไขกฎระเบียบหรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อสามารถนำเงินในส่วนนี้เข้ามาสมทบกับงบประมาณเราก็จะสามารถที่จะขุดบ่อน้ำบาดาลได้นะคะให้กับประชาชนให้กับเกษตรกรที่เดือดร้อนจากการมีน้ำกินน้ำใช้ไม่เพียงพอมีน้ำสำหรับการเกษตรไม่เพียงพอด้วยเช่นเดียวกันและไม่จำเป็นที่จะต้องรอพึ่งงบกลางนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งมีมติครม.นะคะอนุมัติงบกลางเพื่อขุดบ่อน้ำบาดาลให้กับประชาชนในอีก ยี่สิบสาม จังหวัดเม็ดเงินกว่า หกพัน ล้านบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ